เรียนท่านดอกเตอร์สกลวรรณ พาเรือง ดิฉันนางสาวหทัยพร เจริญศักดิ์ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องของการจัดทำหลักสูตรและแผนการเรียนรู้ หลักสูตรระยะสั้น เรื่องปรุงโอ้เอ๋วด้วยอัตราส่วนและสื่อดิจิทัลเพื่ออาชีพค่ะ สำหรับข้อมูลทั่วไปของหลักสูตรนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จำนวน ยี่สิบห้า คนนะคะ และระยะเวลาเราใช้ หก ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ในการสร้างเสริมประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ โดยมีแนวคิดหลักคือการบูรณาการคณิตศาสตร์ เรื่องของอัตราส่วนนะคะ เข้ากับวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นนะคะ นั่นก็คือโอเอ๋วนะคะ และนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาทักษะเรื่องของทักษะดิจิทัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เรายังมีการบูรณาการนะคะ ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ในจังหวัดภูเก็ต ให้ร่วมสมัยและสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนอีกด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ขั้นนำไปใช้นะคะ นักเรียนเนี่ยจะสามารถนำเรื่องของอัตราส่วนนะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างส่วนผสมที่เหมาะสมของโอเอ๋วกลุ่มตัวเองนะคะ และนำไปปรุงจริงได้ค่ะ ขั้นวิเคราะห์นะคะ นักเรียนจะสามารถวิเคราะห์และสรุปสูตรโอเอ๋วของแต่ละกลุ่มนะคะ กลุ่มตัวเองนะคะ โดยใช้หลักการของอัตราส่วนได้ และขั้นที่สาม ขั้นสร้างสรรค์ นักเรียนเนี่ยจะมีการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ โดยการนำเสนอผลงานผ่านคลิปวิดีโอสั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสำหรับลง TikTok นะคะ สำหรับลง Facebook นะคะ คลิปเรียวนะคะ เพื่อนำเสนอผลงานที่ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และเพื่อเสริมสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้อีกด้วยค่ะ หัวข้อการเรียนรู้นะคะ นักเรียนจะได้เรียน สาม หัวข้อหลักด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกคือเรื่องของการค้นคว้า ค้นพบสูตรโอเอ๋วของตัวเองนะคะ ในเชิงคณิตศาสตร์ค่ะ ข้อสองนะคะ จะเป็นศิลปะการทำโอเอ๋วในเชิงปฏิบัตินะคะ นักเรียนเนี่ยจะได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ จากการที่ใช้คณิตศาสตร์นะคะ ในการสร้างสรรค์สูตรของกลุ่มตัวเองแล้วนะคะ และข้อที่ ข้อที่สามนะคะ คือเรื่องของการตลาดดิจิทัลและซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ นักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้ถึงการตลาด ถึงการโปรโมท ถึงการพรีเซนต์ ชิ้นงานของตัวเองนะคะ ลงสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ในส่วนของการเรียนรู้ทั้ง หก ชั่วโมงนั้นนะคะ ในชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ ถึงชั่วโมงที่สองเนี่ยจะเป็นการสำรวจและวินิจฉัย ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะมีการสำรวจประวัตินะคะ ได้เรียนรู้ถึงประวัติและวัฒนธรรมของโอเอ๋วนะคะ มีการวิเคราะห์รสชาตินะคะ และก็มีการได้ชิมนะคะ มีการชิมจากโอเอ๋วนะคะ ที่เราเนี่ยจะเตรียมมาให้นะคะ นอกจากนี้ยังมีการสืบสัมภาษณ์นะคะ สืบค้นข้อมูลปฐมภูมินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ปกครองนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการท้องถิ่นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ นักเรียนเนี่ยก็จะมีการเปรียบเทียบส่วนผสมจากแหล่งต่างๆนะคะ และก็ใช้การสังเกตในเชิงไตร่ตรองนะคะ ในการหาสูตรสำเร็จนะคะ ของกลุ่มของตัวเองค่ะ ในรายชั่วโมงที่ สาม ถึง สี่ นั้นนะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ถึงทฤษฎีนะคะ สู่การคิดเชิงนามธรรมค่ะ ในเรื่องแรกเรื่องของทฤษฎีอัตราส่วน นักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้และทบทวนความหมายนะคะของเรื่องอัตราส่วนค่ะ และการเขียนอัตราส่วนเทียบเท่า หรือการและการแก้ไขโจทย์ปัญหาสัดส่วนนะคะ มีการเชื่อมโยงคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองด้วยค่ะ นอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะ นักเรียนยังจะสามารถกำหนดสูตรมาตรฐานนะคะ มีการแปลงสูตรดั้งเดิมนะคะ เป็นอัตราส่วนมาตรฐานเพื่อการผลิตที่คงที่นะคะ และก็มีการคำนวณต้นทุนนะคะ เพื่อการวางแผนธุรกิจในโอกาสถัดไปค่ะ ในส่วนของรายชั่วโมงที่ห้าและชั่วโมงที่หกนะคะ จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติการและนำเสนอค่ะ นักเรียนเนี่ยจะมีการลงมือปฏิบัติจริงนะคะ มีการปรุงจริงนะคะ ปฏิบัติการทำโอเอ๋วตามสูตรอัตราส่วนที่กลุ่มของตัวเองเนี่ยได้กำหนดไว้นะคะ และยังมีการผลิตสื่อดิจิทัลนะคะ ในระหว่างการถ่ายทำเนี่ย นักเรียนจะมีการวางแผนเพื่อผลิตสื่อนะคะสำหรับขั้นตอนการถ่ายทำนะคะ คลิปสั้นเพื่อลงโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ โดยมี hook นะคะ มีคอนเทนต์ แล้วก็มี call to action นะคะสำหรับการนำเสนอชิ้นงานของตัวเองนะคะ ในการนำเสนอชิ้นงานของตนเองนั้นก็จะมีในส่วนของการนำเสนอสูตร และแผนธุรกิจผ่านวิดีโอนะคะ พร้อมกับการรับ feedback และผลสะท้อนการคิดนะคะ reflection นะคะ เพื่อที่จะมีการปรับปรุงและพัฒนาสืบไปค่ะ จากที่เราได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ให้กับผู้เรียนแล้วนั้นเนี่ย ในส่วนของกิจกรรมการเรียนรู้ตามวงจรครบ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ที่ครบขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นแรกค่ะ คือเรื่องของขั้น Concrete Experience นะคะ เรื่องของการชิมนะคะ ชิมโอเอ๋ว มีการสัมผัสรสชาตินะคะ มีการสำรวจวัฒนธรรม มีการสืบหาข้อมูลนะคะ ในขั้นที่สองนะคะ Reflective Observation นะคะ มีการสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้าน มีการเปรียบเทียบสูตรนะคะ มีการวิเคราะห์ความแตกต่างนะคะ ความเหมือนความคล้ายนะคะ สู่ข้อสรุปของตนเองนะคะ และข้อที่สาม abstract นะคะ concept เอ่อ abstract conceptualization นะคะ คือเรื่องของการเรียนรู้ทฤษฎีอัตราส่วนนะคะ นักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้ถึงทฤษฎีอัตราส่วนมาตรามาตรฐานนะคะ สร้างสูตรมาตรฐานให้กับกลุ่มของตนเองนะคะ และยังได้คำนวณกำไรต้นทุนนะคะ ถ้าเกิดอัตราส่วนแค่นี้ใช้ทุนเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสในการพัฒนาในวันข้างหน้าเนี่ย เราจะมีการใช้ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ สู่ในขั้นที่สี่นะคะ ขั้น active experimentation นะคะ คือการลงมือปรุงจริงตามสูตรนะคะ พร้อมกับมีการผลิตสื่อวิดีโอเพื่อนำเสนอชิ้นงานของตัวเองด้วยค่ะ รูปแบบการจัดการเรียนรู้ของการเรียนรู้ในครั้งนี้นั้นนะคะ วิธีการสอนหลักจะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกคือ problem based learning นะคะ พี บี แอล จะมีการใช้โจทย์ปัญหาเรื่องของการหาสูตรที่อร่อยที่สุดนะคะ และคุ้มค่าที่สุดเป็นตัวขับเคลื่อนในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมี experiential learning นะคะ มีการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงของนักเรียนนะคะ มีการชิม ทำ และขายนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ Team Teaching and Role Playing นะคะ ก็จะมีการทำงานเป็นทีม พร้อมกับสวมบทบาทหน้าที่ในการสร้างสรรค์ในการผลิตสื่อของกลุ่มตัวเองค่ะ ในขั้นตอนของการวัดผลและประเมินผลนั้นนะคะ วัตถุประสงค์ข้อแรกค่ะ เรื่องของการนำไปใช้ นักเรียนเนี่ยจะมีวิธีเอ่อจะมีการประเมินผลงานนะคะ ผลการปฏิบัตินะคะ และมีแบบประเมินเรื่องของรสชาติ ความถูกต้องของอ่าสูตรอัตราส่วนด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ เรื่องของการวิเคราะห์ นักเรียนเนี่ยจะได้ทำข้อสอบอัตนัยเชิงวิเคราะห์นะคะ เรื่องของการเปรียบเทียบสูตรนะคะ ข้อสอบเปรียบเทียบและวิเคราะห์ผลลัพธ์ของอัตราส่วนค่ะ ข้อสาม เรื่องของการสร้างสรรค์ create นะคะ เราก็จะดูในส่วนของวิดีโอนะคะ มีการประเมินโครงงานของนักเรียนนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีรูบิกนะคะ ใช้ประเมินคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความถูกต้อง และก็เทคนิคการสื่อสารของแต่ละกลุ่มด้วยค่ะ สำหรับสิ่งแวดล้อมนะคะ และก็แหล่งเรียนรู้ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นั้นนะคะ แหล่งเรียนรู้หลักนะคะ ก็จะเป็นปราชญ์ชาวบ้านผู้ให้ข้อมูลนะคะ รวมไปจนถึงผู้ประกอบการโอ้เอ๋วตัวจริงนะคะ ที่เราได้สัมภาษณ์ไปนะคะ อ่า แล้วก็ผู้ปกครองนักเรียนนะคะ คนในชุมชนนะคะ อ่า เพื่อนๆนะคะ แล้วก็คุณครูนะคะ ในรั้วโรงเรียนของตนเองนะคะ อ่า สื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดีย YouTube TikTok นะคะ ที่มีการรีวิวอาหารนะคะ มีการถ่ายทอดถึงวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีหนังสือเรียนนะคะ ของ อ่า หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ หรือสื่อการเรียนการสอนต่างๆ เรื่องอัตราส่วนค่ะ สิ่งแวดล้อมการเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการคหกรรมนะคะ ของโรงเรียนนะคะ มีการ อ่า บรรยากาศการ การเรียนนะคะ แบบ Freedom and Belonging นะคะ มีอุปกรณ์ ไอ ที สำหรับการที่ใช้ตัดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน กล้องนะคะ แท็บเล็ตต่างๆนะคะ แล้วก็มีห้องสตูดิโอนะคะ ของโรงเรียนนะคะ ที่คอยเอื้ออำนวยนะคะ ในการผลิตชิ้นงานดีๆ สื่อลงสื่อโซเชียลต่างๆค่ะ